พี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินครับ เฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้หยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ ก็มาเฮ็ดแนวกินครับทอดปลาทูนะครับเนาะ ทอดปลาทู กินเช้าครับพี่น้อง ทอดปลาทูตัวงามเนาะครับเนาะ เฮ็ดกิน ก่อน จั่งสิไปสิไปเฮ็ด งานของนี่ครับ ตอนเช้าๆครับ กินข้าวกินน้ำเราก็ต้องไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ฟ้าเปิดครับพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกโอ้ ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ครับ ว่ามันสิบ่หยุดครับฟ้านี่ฝนตกแห้งคักครับ <coughs> มื้อนี้มื้อ หยุดเปิดฟ้าเปิดแดดแอมแซมครับแดด แอมแซมเลยพี่น้องครับ แดดกำลังแอมแซม กำลังจะทอดเนื้ออยู่ในกินกินข้าวครับพี่น้อง ครับ ทอดปลาทูก็สิทอดเนื้อนะครับ กินไปก่อนครับ ข้าวเช้าครับ ทอด บรรยากาศหลังฝนตกก็ เขียวต้นไม้เขาแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมา บ่ตกโดนแล้วครับพี่น้องมันตกสั่งล่าแล้วพี่น้องครับ ฝนตกสั่งล่าเมื่อคืนนี่ครับ ตกบักแห้งทั้งลมครับพี่น้อง สงสัยเขาล่มแล้วพี่น้องวะ บ่ได้ไปส่องมึงครับเขาก็ได้ มาเฮ็ดแนวกินก่อนครับ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน ทอดปลาทูนี่ล่ะ ทอดปลาทูแซ่บๆน้ำมันเช้าเนาะ ปลาทูตัวงามพี่น้อง นะ ทอดเพิ่งแล้วครับน้อง ทอด กินเช้าครับ กินข้าวเช้าอะไร ออกเดินทางครับพี่น้องครับ ทำธุระก่อนครับ นี่ก็ช่วงประมาณ เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงกว่าสิเข้าแปดโมงแล้วมั้งครับ ไปกินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวเช้าครับ ทอดปลาทู พึ่งแล้วครับ
เขาไม่ต้องพยายามอะไรเลย เกิดมาเนี่ยเหมือนลอยอยู่บนฟ้า